นี่เป็นผลิตภัณฑ์ของ พี่โตเหมือนเดิมนะครับ เนื้อแท้ของเรานะครับ เป็น พับไก่บาร์บีคิวไวท์ซอสนะครับ สินค้าใหม่จากเนื้อแท้ของพี่โตนะครับ ประมาณนี้ ลืมเก็บ insert เลยไม่เป็นไรนะครับ ขอลองเลยแล้วกันนะครับ หอม อุ้ย มาแบบชิ้นเดียวเพียวๆนะครับ น่าจะประมาณนี้ประกบแบบนี้ ก็พับไก่ไม่รู้ว่ามันไปแนวไหนก็ลองเลยขนมปังนั่นแหละครับประมาณนั้น ขนมปังในอารมณ์เดียวครัวซองนะครับ มีความเค็มหอม เข้มข้นนะครับ ดูดิเห็นไหม ซอสเข้มข้นนะ เค็มหอมมัน โอเค ใช้ได้ ฟีลลิ่งขนมปังดี แต่ซอสไส้ไก่ข้างในเนี่ย เข้มข้นนะครับ เข้มข้น คือมาเต็มเลยหอมมาเลยอ่ะ เข้าท่าดีนะครับ เหมือนจะไม่ต้องเวฟด้วยป่ะนะครับ ก็ฉีกซองกินได้เลยครับ เหมือนขนมปัง ไส้ไก่อะไรเงี้ย กินได้เลยครับ มันไม่ใช่บาร์บีคิวจ๋า แต่ว่ารสชาติจะไวท์ซอสหอม เหมือนกินเหมือนหอมใหญ่อย่างเงี้ย เฮ้ย แปลกดีครับ กินได้เลยเนี่ย ชอบ layer ขนมปังนะครับ ขนมปังอร่อย หนากำลังดี บางผิวสัมผัสดีครับ กินเล่นดีนะครับ แต่จะออกติดเค็มหน่อยนะครับ เมนูนี้ ให้มันคู่เข้ากับแป้งนะครับ ใช้ได้ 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 <laughs> คาดไม่ถึงฮะ แนวนี้ นะครับ ใส่ตรงกลางหมดละ เหลือแต่แผ่นแป้ง ไม่ต้องเวฟจริงๆด้วยครับ คือฉีกซองกินได้เลยครับ เหมือนขนมปังปกตินะครับ ก็ท่านใดสนใจอยากลองเมนูใหม่ของพี่โตนะครับ สามารถไปลองกันได้นะครับผม พับไก่บาร์บีคิวไวท์ซอส กินดีครับ ใช้ได้ ซอสเข้มข้น ขนมปังดี